จากตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับผม อันนี้ผมต่อมา 2 Input นะครับ อันนี้เป็น Input จากภาพก็ขึ้นนะครับ อันนี้ผมเปิดวิดีโอทิ้งไว้ แล้วก็ลองสลับภาพมาที่ตัวโน้ตบุ๊กครับผม ภาพออกปกติครับ อันนี้ผมลองเปิดทิ้งไว้ทั้งวันนะครับ ภาพไม่มีหลุดนะครับ ใช้งานได้ครับผม สอบครับผมส่งภาพจากโน้ตบุ๊กนะครับ มาที่ตัว Extender นะครับ FE 050 ด้วยสายแลน 50 เมตรนะครับ มาที่ตัวรับแล้วก็เอามาเข้าที่ตัว Switch VS 481A ครับผม อันนี้ผมต่อมา 2 Input นะครับ แล้วก็เอาจากตัว VS 481A มาเข้าที่ตัว Extender อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น FE 050 ด้วยสายแลน 50 เมตรนะครับ มาที่ตัวรับตรงนี้แล้วก็เอาออก มาเข้าที่ตัว splitter นะครับ เป็น FH SP 108E ครับผม ตัว splitter ตัวนี้ก็เอาออกมาอีกด้วยสาย HDMI 5 เมตรนะครับ มาที่ตัว splitter อีกตัวหนึ่งนะครับ ขยายระยะทางขยายจออีกนะครับ ตัวนี้เอาจากตัว splitter ตัวนี้ด้วยสาย HDMI A10 นะครับ ยาว 20 เมตรมาขึ้นจอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับภาพ จากตัวสวิตช์ตัวนี้